คุณจะทำอย่างไรถ้าพี่ชายต่างสายเลือดของคุณเห็นคุณอยู่กับคนอื่น และความจริงทั้งหมดที่คุณปกปิดจะถูกเปิดเผยในคืนเดียว คืนนี้ทุกความลับจะถูกท้าทาย และคุณจะรู้ว่าความรักความโกรธ และความลับสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ภายในพริบตาเดียว ลมเย็นของค่ำคืนพัดผ่านลานจอดรถเงียบสงบ แต่เสียงฝีเท้าหนักของคีนัน CEO หนุ่มกลับตัดความเงียบให้ขาดสะบั้น เขาชะงักทันที ดวงตาคมกริบเห็นลินน้องสาวต่างแม่ ยืนอยู่ใต้ไฟสลัว ข้างกายเธอมีชายแปลกหน้ากำลังยื่นมือแตะไหล่ของเธอเบาๆ หัวใจของคีนันกระแทกอก ลมหายใจสะดุด เสียงในหัวเหมือนแตกเป็นเสียงเสียง แสงไฟนีออนกระพริบ สะท้อนใบหน้าของลินที่ดูตื่นตระหนก เหมือนเธอเองก็ไม่ทันตั้งตัว กลิ่นน้ำมันรถลอยคลุ้ง อากาศอึดอัดเหมือนถูกกดทับ ทุกประสาทสัมผัสของคีนันตื่นตัวรุนแรง เขาเดินตรงไป เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังเป็นจังหวะคม ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน ชายแปลกหน้าชะงัก ถอยหลังทันทีที่เห็นประกายกรุ่นโกรธในดวงตาของคีนัน ลินรีบขยับมาขวาง สายตาเธอสั่นระริก เหมือนจะอธิบาย แต่คีนันไม่ฟังแม้แต่คำเดียว มือของเขาคว้าแขนเธอ สัมผัสร้อนและแน่นจนเธอสะดุ้ง ผิวเธอสั่นวูบเหมือนถูกไฟลวก เขาลากเธอขึ้นรถอย่างรวดเร็ว ประตูปิดลงด้วยเสียงหนัก คล้ายกำปั้นกระแทกผนัง ระหว่างทาง ความเงียบหนาแน่นจนลินรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก แสงไฟถนนไหลผ่านหน้าต่าง แต่ดวงตาเหมือนคมมีด หัวใจเธอเต้นแรง ปะทะกับเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามต่ำ ทุกวินาทีเหมือนเวลาถูกยืดออก เมื่อถึงบ้าน คีนันเปิดประตูแรงจนบานสั่น อากาศภายในโถงเย็นวาบ แตกต่างจากความเดือดดาลของเขาอย่างที่สุด เขาหันมามองเธอ แววตาเข้มจนลินต้องก้าวถอย สันหลังเย็นเหมือนอาบน้ำแข็ง เธอรู้ ค่ำคืนนี้จะไม่จบลงง่ายๆ คีนันเดินเข้ามาใกล้ ช้า แต่มั่นคง ทุกฝีเท้าเหมือนเสียงเตือนภัยดังขึ้นในหัวของเธอ เขาหยุดตรงหน้า ลมหายใจหนัก แม้ไม่มีการตะโกน แต่แรงกดดันรอบตัวเหมือนกำแพงกำลังขยับเข้ามา เขาบอกว่าเธอต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ น้ำเสียงเรียบ แต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ลินขนลุกวาบ มือของเขาวางลงบนไหล่เธอ ไม่รุนแรง แต่หนักพอให้เธอรู้ว่าหนีไม่ได้อีกต่อไป และก่อนที่ลินจะทันถามว่าเขาจะทำอะไรต่อ คีนัน คีนัน ยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วของเขาแตะคางของลิน เบา แต่หนักพอให้เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก แววตาของเขาไม่ใช่ความโกรธเพียงอย่างเดียว มันคือบางอย่างที่ลินไม่อยากมองให้ลึกไปกว่านั้น เพราะเมื่อไหร่ที่เธอมอง หัวใจเธอจะเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เขาผลักเธอเบาๆให้ถอยหลัง หลังของลินไปชนกำแพงเย็นเฉียบ ความเย็นไหลวูบผ่านแผ่นหลัง เหมือนย้ำว่าเธอถูกต้อนจนมุมจริงๆ เธอสูดลมหายใจ พยายามตั้งสติ แต่ห้องโถงเงียบเกินไป เสียงหัวใจของเธอก้องชัดเกินไป เหมือนทั้งห้องกำลังฟังการเต้นของมัน คีนันวางมือข้างหนึ่งบนกำแพง กั้นทางหนีของเธอ เงาของเขาทาบทับเธอทั้งตัว อบอ้าว กดทับ จนลมหายใจของเธอสั่น ลิน เขาเรียกชื่อเธอ น้ำเสียงทุ้มต่ำจนผิวเธอขนลุก เธอกล้าทำแบบนี้ได้อย่างไร ลินอ้าปาก พยายามอธิบาย แต่คีนันยกมือขึ้น ห้ามไม่ให้เธอพูด เพียงการเคลื่อนไหวง่ายๆ แต่ทำให้เธอเงียบสนิท เหมือนเสียงถูกดึงออกไปทั้งโลก แสงไฟสีอุ่นเหนือศีรษะส่องลงมา ทำให้เงาของเขาเข้มขึ้น เส้นผมของเขาตกลงมาปิดหน้าผากเล็กน้อย ยิ่งทำให้สายตาที่มองเธอคมขึ้น หนักขึ้น และอันตรายยิ่งกว่าเดิม กลิ่นน้ำหอมของเขาอบอวล หรูหรา เข้ม และใกล้เกินไป เขาโน้มตัวเข้า ใกล้พอให้เธอรู้ว่าไม่มีช่องว่างให้หนี ลมหายใจของเขาแตะข้างแก้ม เธอเกร็งทั้งร่าง หัวใจเต้นขัดจังหวะอย่างควบคุมไม่ได้ ชายคนนั้นเป็นใคร เขาถามอีกครั้ง ชา แต่คมกว่ามีด เหมือนคำตอบผิดเพียงนิดเดียว จะทำให้ทุกอย่างพังทลาย ลิ้นหลับตา กดความกลัวไว้ในอก ขาของเธอสั่นน้อยๆ ฝ่ามือเย็นเฉียบจนเธอต้องกำมันแน่น แต่คีนันจับข้อมือเธอยกขึ้น สัมผัสของเขาอุ่น ต่างจากความเย็นของร่างเธออย่างชัดเจน ตอบฉัน น้ำเสียงของเขาลึกจนเธอรู้สึกถึงแรงสั่นในอกตัวเอง เธอเปิดตาขึ้น ดวงตาที่มองเขาสั่น แต่ไม่หลบ เขาเป็นเพื่อนร่วมงาน เธอตอบเสียงแผ่ว เสียงที่แทบไม่ผ่านริมฝีปากออกมา คีนันยิ่งขยับเข้าใกล้ สายตาเข้มขึ้นอีกขั้น เหมือนคำตอบนี้ไม่เพียงพอสำหรับเขา เพื่อนร่วมงาน เขาพูดช้า เหมือนชั่งน้ำหนักทุกคำ แล้วทำไมเขาถึงจับไหล่เธอ หน้าอกของลินหดเกร็ง ความจริงง่ายๆ แต่ตอนนี้มันเหมือนคำอธิบายทุกอย่างยากไปหมด เขาแค่ปลอบฉัน เธอพูดเบา ฉันทำเอกสารพลาด เขาแค่ช่วยให้ฉันใจเย็นลง คีนันหัวเราะในลำคอ เสียงต่ำและเย็น ทำให้ลินขนลุกไปทั้งแขน เขาไม่มีสิทธิ์แตะตัวเธอ เขาพูดชัดทุกถ้อยคำ ไม่มีคนไหนมีสิทธิ์แตะเธอ ยกเว้นฉัน ประโยคนั้น เหมือนแรงดึงมหาศาล รั้งสติของลินให้แตกเป็นฝุ่น เธอเผลอกลั้นหายใจ หน้าแดงขึ้นทันทีโดยไม่ตั้งใจ คีนันมองเห็นทั้งหมด และเขายิ่งกดมือบนกำแพงแน่นขึ้น ใบหน้าของเขาใกล้พอให้เธอมองเห็นเส้นเลือดเต้นอยู่บนลำคอของเขา คืนนี้ เขาพูดต่ำ เธอจะไม่ออกไปไหนทั้งนั้น จนกว่าฉันจะมั่นใจว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันโกรธแบบนี้อีก ลิ้นถอยไม่ได้ พูดไม่ได้ และยิ่งทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อคีนันเอื้อมมือไปจับประตูห้องด้านข้าง เปิดลงอย่างช้าๆ แสงในห้องนั้นสลัว อุ่น และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เขาหันมาหาเธออีกครั้ง สายตานิ่ง แต่แรงจนเธอสั่นวูบ เข้ามา เขาบอก น้ำเสียงเรียบ แต่มีบางอย่างที่ทำให้ลมหายใจของลินติดค้างในลำคอ และเมื่อเธอก้าวเท้าข้างหนึ่งเข้าสู่ห้องนั้น คีนันปิดประตูตามหลังเธอด้วยแรงที่ทำให้หัวใจเธอกระแทกอกอย่างจัง ประตูที่ปิดลงด้านหลัง ดังสะท้อนในหัวของลินจนเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถูกตัดขาดจากภายนอก ห้องที่เธอก้าวเข้ามา กว้าง แต่เงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเองชัดเจน แสงวอมไว้สลัวสลัวตกลงบนพื้นไม้ทำให้บรรยากาศอบอุ่นแต่กดดันอย่างประหลาด กลิ่นหนังจากเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ ผสมกับความรู้สึกที่เหมือนกำแพงกำลังขยับเข้ามาใกล้ คีนันยืนอยู่หลังเธอ เงาของเขาทาบลงบนพื้น ยาว มั่นคง และหนักเสียจนหัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว ส้นรองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะทุ้มต่ำ เหมือนเสียงเตือนภัยค่อยๆดังขึ้นในอกเธอ ลินกลืนน้ำลาย คอแห้งจนรู้สึกเหมือนพูดไม่ออก เธอไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร แต่รู้ว่าอารมณ์ของเขาในค่ำคืนนี้ รุนแรงกว่าที่เคยเห็นมาตลอดชีวิต คีนันยืนอยู่ด้านหลังเธอ ใกล้พอให้เธอรู้สึกถึงความอุ่นของลมหายใจ แต่ไม่แตะต้อง ไม่ดึง ไม่ผลัก กลับยิ่งทำให้เธอประหม่าอย่างบอกไม่ถูก เขาพูดขึ้น เสียงเรียบ แต่เข้มจนเหมือนกดลงบนบ่าเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันโกรธเรื่องอะไรจริงๆ ลิ้นสูดลมหายใจ ฉันขอโทษ คำเดียวที่ออกมา เบา สั่น และแทบไม่พอสำหรับน้ำหนักของบรรยากาศในห้อง คีนันเดินอ้อมมาด้านหน้า ช้า แต่แต่ละก้าวเต็มไปด้วยพลัง จนลินรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเปลี่ยนไปตามเขา เขาหยุดตรงหน้า สายตาคมเข้มของเขาจับจ้องบนใบหน้าเธอ ไม่ละสายตาแม้เสี้ยววินาที ฉันไม่ได้โกรธเพราะเธออยู่กับใคร เขาพูด เสียงทุ้มต่ำจนทำให้ลมหายใจเธอสะดุด ฉันโกรธเพราะเธอกลัวที่จะบอกฉันความจริง คำพูดนั้น เหมือนกระแทกเข้าที่กลางอกลิน แรง และตรงเกินกว่าที่เธอเตรียมใจไว้ เธอขยับถอยเพียงก้าวเดียว แต่คีนันยกมือขึ้น ไม่ได้จับ ไม่ได้ดึง แค่ยกขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับบอกให้เธอหยุดก่อนที่เธอจะหนีหายไปจากการสนทนาที่เขาต้องการให้เกิดขึ้น ลิน เขาเรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงเบา แต่ดูจนทำให้เธอยืนตัวตรงโดยอัตโนมัติ ฉันเห็นเธอสั่นแบบนี้ ฉันรู้ว่าเธอปิดบังบางอย่าง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น ร่างกายอ่อนแรงเหมือนเพิ่งเดินออกจากฝนหนักแม้ในห้องจะไม่มีหยดน้ำสักหยดเขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวระยะห่างระหว่างกันแทบไม่เหลือแต่ก็ยังไม่แตะต้องเธอเล่าให้ฉันฟังเขาพูดช้าหนักและจริงจังจนเธอกลัวจะหลบสายตาเขาไม่ได้ลินเม้มริมฝีปากมือกำแน่นเธอรู้ว่าถ้าพูดทุกอย่างออกมาชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างแน่นอนเธอสูดลมหายใจเสียงหัวใจของเธอเต้นดังในหัวจังหวะเร็วไม่สม่ำเสมอเหมือนกำลังจะกระเด็นออกจากอกเรื่องมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดทั้งหมดเธอเริ่มเสียงสั่นจนแทบหลุดคีนันเงียบแต่สายตาของเขาเฉียบคมตั้งใจฟังทุกคำราวกับมันสำคัญเท่าลมหายใจชายคนนั้นเธอเริ่มพูดแต่เสียงสั่นลงอีกคีนันเลื่อนใบหน้าเข้าใกล้เพียงเล็กน้อยไม่แต่แต่ใกล้พอให้เธอรู้ว่าเขาจะไม่ยอมให้เธอเบี่ยงเบนเรื่องนี้อีกเขาคือใครกันแน่และทำไมเธอถึงต้องทำสีหน้าแบบนั้นตอนเขาแตะไหล่เธอประโยคนั้นทำให้ลินหน้าเห่อร้อนมือเย็นเฉียบและความทรงจำบางอย่างแล่นกลับมาอย่างรวดเร็วเธอกัดริมฝีปากดวงตาสั่นระริกเหมือนจะพูดแต่ก็เหมือนจะกลัวเกินไปที่จะพูดออกมาและทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของคีนันดังขึ้นแสงหน้าจอสว่างวาบในความสลัวของห้องเขามองมันเพียงเสี้ยววินาทีคิ้วขมวดเหมือนมีบางอย่างในข้อความนั้นยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดกว่าเดิมหลายเท่าเขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดลินเขาพูดเสียงต่ำกว่าก่อนหน้าข้อความนี้เกี่ยวกับเธอลินหน้าซีดทันทีหัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอกคีนันยื่นโทรศัพท์เข้าใกล้เธอชาและนิ่งเหมือนกำลังเปิดประตูสู่บางอย่างที่เธอไม่อยากเห็นมากที่สุดในคืนนี้บนหน้าจอข้อความที่ปรากฏชัดเจนและทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะและก่อนที่ลินจะเอื้อมมือไปรับคีนันหยุดมือเธอไว้ด้วยสัมผัสแน่นดวงตาเขาเต็มไปด้วยคำถามที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนจริงจังลึกและอันตรายยิ่งกว่าเดิมคีนันจับมือของลินไว้แน่นสายตาไม่ละจากหน้าจอโทรศัพท์ดวงตาเข้มดั่งท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไม่มีดาวลินรู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนทั้งร่างถูกดึงเข้าไปในช่องว่างระหว่างเขากับความจริงบนหน้าจอหัวใจเธอสั่นระริกมือเย็นเฉียบน้ำลายกลืนลงคอไม่ได้คีนันเอียงศีรษะสายตาจับจ้องลึกจนเธอรู้สึกเหมือนทุกลมหายใจของเธอถูกอ่านออกนี่คือสิ่งที่ฉันได้รับเกี่ยวกับเธอน้ำเสียงทุ้มต่ำแต่ทุกคำเหมือนมีค้อนทุบเข้าที่อกลินตัวสั่นแต่ยังพยายามยืนตรงพยายามหาลมหายใจ แต่ความตึงเครียดในห้องเหมือนอากาศรอบตัวหนืดเหนียว จนทุกการหายใจเป็นเรื่องยาก คีนันเลื่อนโทรศัพท์เข้ามาใกล้ แต่ไม่ให้เธอแตะ บอกฉัน เขาพูดเสียงต่ำ เรื่องจริงทั้งหมด ลินกลืนน้ำลาย ดวงตาเงยขึ้นสบสายตาเขา หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แต่เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ เธอพูดเบา เสียงแทบแตกเป็นเสียงเสียง แต่คีนันไม่ละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว ไม่ตั้งใจหรือว่าปกปิดฉัน น้ำเสียงของเขาเรียบนิ่ง แต่ราวกับมีไฟลุกขึ้นภายในคำพูด ทำให้ลินขนลุกวูบ เธอสั่นตัว มือขยับไปจับริมเสื้อของตัวเอง ฉัน ฉันกลัวว่าจะทำให้คุณโกรธ เสียงสั่น และน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม คีนันเงียบ แค่เงียบ แต่ความเงียบนั้นหนักหน่วงยิ่งกว่าคำตะโกนใดๆ เหมือนแรงดึงดูดให้ลินต้องยอมรับความจริงทั้งหมด เขาก้าวเข้าใกล้ทีละก้าว และทุกก้าวเหมือนพลังที่ทำให้พื้นใต้เท้าของเธอสั่น เมื่อเขาหยุดตรงหน้า ลินเห็นความลึกในสายตาของเขา มันไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่เป็นความต้องการเข้าใจ และบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คืนนี้ไม่มีใครอื่นนอกจากฉันที่จะฟังเธอ เขาพูด เสียงทุ้มต่ำ น้ำหนักของคำพูดกดลงบนอกลิน ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ลินกลืนน้ำลายอีกครั้ง ฉัน ฉันกลัวมาก คำพูดแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เธอไม่กล้าปกปิดอีกต่อไป คีนันเงยหน้าขึ้น สายตาเข้ม แต่มีเพียงประกายความเข้าใจเล็กน้อย ถ้าเธอกลัวก็ไม่เป็นไร เขาพูดช้า ฉันจะทำให้แน่ใจว่าเธอปลอดภัย และฉันจะฟังทุกสิ่งที่เธอพูด ลินรู้สึกถึงความหนักใจที่ยกออกจากอก แต่ความตึงเครียดยังไม่จบ เพราะทั้งโทรศัพท์ ทั้งเรื่องราวที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ยังคงรอคำตอบจากเธอ เธอสูดลมหายใจลึก และเริ่มเล่าเรื่องทุกอย่าง ตั้งแต่ชายคนนั้น ถึงเหตุผลที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด คำพูดของเธอสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด แต่คีนันยังคงเงียบ ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ขัด ไม่ตัดสิน แค่ฟังอย่างเดียว แต่ความเงียบนี้ ไม่ใช่ความสงบ กลับทำให้ห้องนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนทุกคำพูดของเธอมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และคีนันกำลังชั่งน้ำหนักทุกคำ พร้อมกับความโกรธ ความเข้าใจ และความลึกซึ้งในเวลาเดียวกัน เมื่อเรื่องราวของลินใกล้จบ คีนันยื่นมือออกมา และครั้งแรกในคืนนี้ เขาจับมือเธอแน่น แต่สัมผัสนี้ไม่ใช่การลงโทษ มันคือสัญญา และคำมั่นที่เธอสัมผัสได้ด้วยหัวใจ ลินมองเขา ตาพร่า ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เธอเห็นในสายตาเขาคืออะไร แต่รู้ว่าค่ำคืนนี้จะเปลี่ยนเธอไปตลอดกาล และทันใดนั้น เสียงเคาะประตูด้านนอกทำให้ทั้งสองคนสะดุ้ง คีนันขมวดคิ้ว ลินรู้ทันที ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่จบง่ายๆ และเรื่องราว เพิ่งจะเริ่มต้น เสียงเคาะประตูนั้นดังซ้ำๆ แรงขึ้น หนักขึ้น เหมือนพยายามบอกว่ามีสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังรออยู่ด้านนอก คีนันขมวดคิ้ว สายตาคมวาว ดวงตาเหมือนมองทะลุทุกสิ่ง ลินยืนตัวสั่นข้างเขา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ใครกัน คีนันถาม เสียงทุ้มต่ำ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้ลินเงียบสนิท เขาก้าวไปยังประตู ช้า แต่มั่นคง ทุกฝีเท้ากระแทกพื้นไม้ดังทุ้ม เหมือนทุกวินาทีถูกเน้นความสำคัญ เมื่อเปิดประตู แสงโคมไฟด้านนอกสาดเข้ามา แต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงซองจดหมายสีเข้มวางอยู่บนพรม และกลิ่นหมึกพิมพ์คละคลุ้ง คีนันหยิบซองขึ้น ดวงตาเข้มมองมันอย่างระมัดระวัง ลินยืนตัวสั่นข้างเขา มือสั่นเกร็งจนแทบจับเสื้อไม่ได้ เขาเปิดซอง ดึงเอกสารออก สายตาของเขาไม่ละจากเนื้อหา หน้าเขาเย็น แต่แววตาสั่นสะท้าน เหมือนทุกคำในกระดาษนั้นทำให้ความเงียบในห้องหนักขึ้นเป็นสองเท่า ลินกลืนน้ำลาย เธอรู้ทันที ว่าค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนเดิม และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในซองนั้น จะเปลี่ยนทุกสิ่ง คีนันอ่านอย่างละเอียด คิ้วขมวดแน่น ริมฝีปากกดแน่นจนเห็นเส้น มือของเขาสั่นเล็กน้อย และลินรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในมือเขา อาจเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เธอเคยปิดบัง เขาวางเอกสารลงบนโต๊ะ หันมามองลิน สายตาเงียบ แต่เต็มไปด้วยความเข้มข้นจนเธอต้องก้มหน้า ลิน เขาพูดช้า เสียงทุ้มต่ำ เธอต้องบอกความจริงทั้งหมดกับฉัน ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีการปกปิดอีก หัวใจของลินเต้นรัว เหงื่อไหลตามไรผม แต่ความกลัวไม่ได้ทำให้เธอหนีไป กลับทำให้เธอรู้ว่า ตอนนี้เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริงอย่างเต็มที่ เธอสูดลมหายใจลึก และเริ่มเล่าทุกอย่าง ตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนี้ ชายคนนั้น ความเข้าใจผิด จนถึงเหตุผลที่ทำให้เธอหลีกเลี่ยงคีนัน แต่ละคำพูดเต็มไปด้วยความสั่น น้ำตาไหลลงแก้ม แต่คีนันยังคงเงียบ เพียงฟังอย่างตั้งใจ ไม่มีการตัดสิน แต่ทุกสายตาของเขา เหมือนชั่งน้ำหนักความจริงของเธอทีละคำ ทันใดนั้น เสียงมือถือของลินสั่นขึ้น ทำให้เธอสะดุ้ง คีนันเหลือบมองเพียงเสี้ยววินาที แต่แววตาของเขากลับเฉียบคม เหมือนถามโดยไม่ต้องพูดว่า ใครโทรมา ลินนิ่งไป มือสั่น ไม่กล้าแตะโทรศัพท์เพราะรู้ว่าการตอบสายตอนนี้อาจทำให้ทุกอย่างบานปลายคีนันเดินเข้ามาใกล้มือใหญ่จับมือเธอแน่นสายตาเข้มน้ำเสียงทุ้มต่ำไม่ต้องแตะตอนนี้ไม่มีใครที่เธอควรฟังนอกจากฉันลินกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรง แต่เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่มีทางหนี ไม่มีใครช่วยเธอได้นอกจากคีนันที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาโน้มใบหน้าเข้าใกล้ ดวงตาคมมองลึกจนเธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุจิตใจ เล่าทุกอย่างให้ฉันฟังทุกความจริง ไม่มีอะไรถูกปกปิดลินยอมทุกคำพูดไหลออกมาพร้อมน้ำตาเธอเล่าอย่างเต็มที่ทุกคำพูดทำให้หัวใจเธอโล่งขึ้นเล็กน้อยแต่ความลับบางอย่างยังไม่ถูกเปิดเผย และคีนันรู้สึกได้เขาเงียบแค่เงียบแต่แรงกดดันยังคงอยู่ทุกสายตาทุกลมหายใจ เหมือนคอยบีบให้ลินยอมรับสิ่งที่จะเกิดต่อไป ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูอีกครั้งครั้งนี้หนักกว่าเดิมและไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเสียงที่ทั้งสองคนรู้ทันทีว่าจะนำความจริงที่รออยู่เข้ามาในห้องนี้คีนันขมวดคิ้วลินหัวใจเต้นแรงความกลัวผสมกับความตื่นเต้น และลินรู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่สิ้นสุดเรื่องราวของเธอและคีนันเพิ่งจะเริ่มต้นสู่บทที่น่ากลัวที่สุดเสียงเคาะประตูครั้งล่าสุดดังซ้ำๆแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะทำลายความเงียบของห้อง ลินตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกคีนันเงยหน้าขึ้นสายตาเข้มและดวงตาเหมือนอ่านทุกความคิดของเธอเขาเดินไปประตูช้าแต่มั่นคงทุกฝีเท้ากระแทกพื้นดังทุ้มหนักเหมือนทุกวินาทีในห้องนี้ถูกเน้นความสำคัญเขาเปิดประตูแสงไฟสลัวด้านนอกสาดเข้ามาเผยให้เห็นชายร่างสูงใส่ชุดสูทถือซองเอกสารในมือใบหน้าเรียบเฉยแต่สายตาคมเย็นเหมือนมีบางอย่างที่รอให้คีนันเปิดเผยคีนันนิ่งจับสายตาชายคนนั้นเหมือนชั่งน้ำหนักลินตัวสั่น ลมหายใจติดค้างรู้ทันทีว่าซองเอกสารนี้และชายคนนี้เกี่ยวข้องกับความลับที่เธอปกปิดมาตลอดชายคนนั้นพูดเสียงเรียบเอกสารสำหรับคุณคีนันเขาวางซองบนโต๊ะโดยไม่ละสายตาจากลินคีนันหยิบซอง สายตาเฉียบคมเขาเปิดอ่านอย่างช้าๆทุกคำทุกตัวอักษรบนกระดาษเหมือนทำให้เวลาในห้องหยุดชะงักลินรู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนทุกลมหายใจถูกดูดเข้าไปในความลึกของเรื่องราวหัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบและเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่ถูกเปิดเผยจะเปลี่ยนค่ำคืนนี้ไปตลอดกาลคีนันวางกระดาษลง หันมามองลิน สายตาเย็นแต่ลึก ลินเธอบอกความจริงกับฉันยังไม่ครบ ลินสะดุ้ง ทุกคำพูดของเขาเหมือนตอกย้ำความผิดพลาด ชะฉันฉัน น้ำตาไหล เสียงสั่น เธอไม่รู้จะเริ่มยังไง คีนันก้าวเข้ามาใกล้ แต่ครั้งนี้ไม่ได้จับ เพียงยืนเงียบ ปล่อยให้ลินเผชิญหน้ากับความจริง ทุกสายตาของเขาเหมือนบีบให้เธอเปิดเผยทุกอย่าง คืนนี้ไม่มีใครจะช่วยเธอได้ น้ำเสียงทุ้มต่ำ แต่อบอุ่นในแบบที่สับสน บอกฉันทุกอย่าง ลินพยายามรวบรวมสติ เล่าทุกความจริง ทุกเหตุผลที่ทำให้ชายคนนั้นแตะตัวเธอ ทุกคำพูดสะท้อนถึงความกลัวและความอับอาย น้ำตาไหลไม่หยุด คีนันเงียบ ไม่พูด แต่ทุกสายตา ทุกการมอง เหมือนชั่งน้ำหนักความจริงของเธอทีละคำ ทันใดนั้น ซองเอกสารอีกซองถูกวางลงบนโต๊ะ เสียงหนัก ทุกคนสะดุ้ง คีนันหยิบมันขึ้น สายตาเย็นเฉียบ และลินรู้ทันทีว่า สิ่งที่อยู่ในซองนี้ จะทำให้ค่ำคืนนี้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เขาเปิดซอง ดึงเอกสารออก สายตาเข้ม อ่านอย่างระมัดระวัง หน้าผากขมวด ริมฝีปากกดแน่นจนเห็นเส้น ลินตัวแข็งทื่อ น้ำตาไหลลงแก้ม หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เธอรู้ว่าความจริงในเอกสารนี้ เป็นสิ่งที่เธอไม่กล้าเผชิญ คีนันวางเอกสารลง เงยหน้ามองเธอ ลินเธอพร้อมไหม ที่จะเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมดกับฉัน ลินสูดลมหายใจลึก สายตาเธอเข้ม แม้กลัวจนสั่น แต่รู้ว่าต้องยอมรับ ทุกความจริง ทุกความลับ และทุกแรงกดดันที่คีนันมอบให้ คีนันยิ้มบาง แต่ไม่ใช่ยิ้มแบบอ่อนโยน ยิ้มแบบที่บอกว่า ค่ำคืนนี้ยังไม่จบ และเรื่องราว เพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่จุดลึกที่สุด ค่ำคืนนี้ผ่านไปอย่างช้าๆ หลังจากการเปิดเผยความจริงทุกอย่าง ลินนั่งอยู่บนโซฟา มือยังสั่น แต่หัวใจเริ่มสงบลงเล็กน้อย คีนันนั่งลงตรงข้าม สายตาเข้มแต่ไม่กดดัน เขายิ้มบางๆ ราวกับปล่อยความตึงเครียดทั้งหมดออกไป ฉันรู้ว่าเธอกลัว เขาพูด เสียงทุ้มแต่เงียบสงบ แต่เธอทำดีที่สุดแล้วที่บอกความจริง ลินเงยหน้าขึ้น น้ำตายังไหล แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า ความโล่งใจเข้ามาแทนที่ความกลัว คีนันลุกขึ้น เดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นค่ำคืนพัดเข้ามา กลิ่นอ่อนๆของดอกไม้ริมระเบียงลอยเข้าห้อง ทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนสำหรับเรา เขาพูดต่อ ไม่มีใครผิด มีแค่ความเข้าใจผิดที่ต้องแก้ไข ลินพยักหน้า หัวใจเริ่มเบาขึ้น เธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับคีนัน ไม่ใช่แค่ความโกรธหรือความกลัว แต่เป็นความเข้าใจและความเชื่อใจ คีนันยื่นมือไปจับมือเธอ เธอไม่ถอย เพราะรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง สายตาของเขาอ่อนโยนขึ้น เต็มไปด้วยความห่วงใย ค่ำคืนนี้อาจโหดร้ายกับเธอ เขาพูด แต่ฉันสัญญา ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เธอไม่ต้องกลัวฉันอีกแล้ว ลินยิ้ม น้ำตาไหลผสมกับรอยยิ้ม และหัวใจที่เคยสั่นกลัว เริ่มสงบและรู้สึกปลอดภัย ทั้งคู่เงียบ นั่งอยู่ด้วยกัน ฟังเสียงลมพัดและความเงียบที่อบอุ่น เหมือนโลกทั้งใบค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบ ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดความลุ้นและความกลัว จบลงด้วยความเข้าใจ ความไว้ใจ และความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ เต็มไปด้วยความหวัง และสัญญาว่า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสองคนจะเผชิญมันด้วยกัน ลมหายใจเงียบ ร่างกายผ่อนคลาย ความโกรธความกลัวและความลับ ถูกปล่อยออกไปอย่างอ่อนโยน นี่คือค่ำคืนที่ลินและคีนัน เริ่มต้นบทใหม่ ด้วยใจที่เปิดกว้างและเข้าใจกันอย่างแท้จริง